بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนในทุกทุกทุกด้านของชีวิตของเรานะครับจงประสบแด่พวกเราทุกคนนะครับ พี่น้องครับเรามาเรียนรู้กันต่อนะครับกับ หนังสืออัลมุลัคคัสฟิกฮีนะครับของเชคซอลาห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานนะครับเรากำลังอยู่ในเรื่องของชูรูตุสศอลาเงื่อนไขต่างๆของการละหมาดนะครับซึ่งเราก็ได้ อธิบายมาหลายเงื่อนไขแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่เงื่อนไขด้วยกันแต่ว่าสี่เงื่อนไขแล้วนะครับแต่เงื่อนไขข้อที่สี่เนี่ยยังไม่จบนะเงื่อนไขข้อแรกก็คืออะไรครับ เข้าเวลานะเงื่อนไขข้อที่สองปกปิดเอาเราะห์ เงื่อนไขข้อที่สาม หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นนะญิสแล้วก็เงื่อนไขข้อที่สี่การหันหน้าสู่กิบละห์นะครับ แล้วเราก็ได้ เกริ่นไปบ้างเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับการหันหน้าไปสู่ทางกิบละห์นะครับว่าทุกคนที่ละหมาดนั้นจะต้องหันหน้าสู่ทางกิบละห์นะครับ เพราะมันก็รู้เรามาอ่านต่อกันเลยนะครับครั้งที่แล้วเรายกอายะห์ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตรงที่ว่าฟะวัลลิวะจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอมวะฮัยซุมากุนตุมฟะวัลลูวุจูฮะกุมชัตเราะห์นะครับดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดเอ๋ยจงผินใบหน้าของเจ้าสู่ทิศ ของมัสยิดฮารอมที่ที่มัสยิดฮารอมนั้นตั้งอยู่และไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณที่ใดก็ตามพวกเจ้าทั้งหลายก็จงผินใบหน้าของพวกเจ้านั้นสู่ทางทิศนั้นนะครับ فمن قرب من الكعبة وكان يراها وجب عليه استقبال نفس الكعبة بجميع بدنه لأنه قادر على التوجه إلى عينها قطعا فلم يجوز له العدول عنها นะเขาบอกว่า ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ใกล้ กับกะบะห์นะครับ พี่น้องฟังให้ดีนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ เผื่อบางทีพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนิดนึง เขาบอกใครก็ตามที่อยู่ ใกล้กะบะห์เนี่ยนะแล้วก็วะกานายรอฮะใกล้กะบะห์แล้วก็เห็นกะบะห์นะ ก็จำเป็นที่เขาจะต้องหันหน้า สู่ ตัวของกะบะห์นั้น ด้วยกับ ทุกส่วนของร่างกายของเขาก็คือทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าหากะบะห์นะครับ เพราะว่าเขาเลียนนะฮูกอดิรุนอะลัตตะอะลัตตะวัจจุอิลาไอนิฮะกอตันเพราะว่าเขาสามารถที่จะหันสู่ตัวของกะบะห์ได้นะครับ โดยอะไรครับ โดยชัวร์ๆเลยแน่นอนเลยนะครับ ไม่มีข้ออ้างเลยนะครับ ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้เขา อูดูลเบี่ยงเบนนะครับออกจากกะบะห์โดยเด็ดขาด นะอันนี้ประเด็นแรกนะครับพี่น้อง ถ้าเราอยู่ใกล้กะบะห์แล้วก็เห็นกะบะห์นะครับให้เราอะไรครับทั้งตัวของเรานี่จะต้องหันเข้าหากะบะห์นะครับโดยไม่มีอะไรครับไม่มีเอียงเบี่ยงเบนหรือเอียงเลยออกจากกะบะห์เลยแม้แต่น้อยนะครับนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ วะมันกานะกอรีบันมินฮาลากินลายะรอฮา ลิวูจูดิฮาอิลินบัยนะฮูวะบัยนะฮา อิจตะฮดะฟีอิซาบะติฮา วัตตะวัจจุฮุอิลัยฮามาอัมกะนะนะ แล้วใครก็ตามที่อยู่ใกล้มันนะก็คือใกล้ใกล้กะบะห์แล้วใครก็ตามที่อยู่ใกล้กะบะห์ แต่ไม่เห็นกะบะห์ เนื่องจากว่ามี สิ่งหนึ่งสิ่งใดมา กั้นขวางระหว่างเขากับกะบะห์ ให้เขาพยายามนะครับ ที่จะให้ ทำยังไงก็ได้ให้มันหันตรงกับกะบะห์ที่สุด แล้วก็พยายามหันไปหากะบะห์ เท่าที่สามารถจะทำได้ก็คือใช้ความสามารถอย่างที่สุดนะ ให้อะไรครับหันให้ตรงกะบะห์ที่สุดนะครับ ต่อไป อันที่สองแล้วนะครับประเด็นที่สอง วะมันกานะบะอีดันอานิลกะบะติฟีอัยยิจิฮะตินมินจิฮะติลอัรฎ์ ฟะอินนะฮูยัสตักบิลุฟีศอลาติฮิลจิฮะตัลลตีฟีฮัลกะบะห์นะเขาบอกว่าและใครก็ตามที่อยู่ห่างไกลจากกะบะห์ ใน ทางทิศหนึ่งทิศใดจากทิศทางต่างๆบนหน้าแผ่นดินนี้นะ ดังนั้นให้เขา หันนะในการละหมาดของเขานั้นให้หันสู่ทิศที่กะบะห์ตั้งอยู่ หันสู่อะไรครับ ทิศที่กะบะห์ตั้งอยู่นะ ครับหันสู่ทิศนะครับพี่น้อง เอ่อ ระมัดระวังกับศัพท์นิดนึงนะเขาบอกว่าถ้าใครที่อยู่ใกล้เนี่ย แล้วก็เห็นเนี่ยต้องอะไรครับ ต้องหันหันตรงเป๊ะเลยนะจะเอียงนิดหน่อยไม่ได้เลย แล้วใครที่ใกล้แต่ไม่เห็นก็ให้พยายามอย่างสุดขีดที่จะให้มันตรงที่สุดนะครับ แต่ถ้าไกลห่างไกลแล้วก็อะไรครับ ไม่สามารถเห็นกะบะห์ได้เนี่ย ไม่ต้องดูตัวกะบะห์แต่ให้ดูอะไรครับให้หันไปทางทิศที่กะบะห์ตั้งอยู่นะครับ วะลายะดุรุตตยามุนุวะลัตตยาซุรุลยะซีรอนแล้วก็ถ้าหากว่ามันจะเอียงขวาเล็กน้อยหรือเอียงซ้ายเล็กน้อยนะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ลิหะดีษเพราะว่าหะดีษของ แต่ว่าที่เพราะหะดีษที่ว่ามาบัยนัลมัชริกิวัลมักริบิกิบละห์เพราะว่ามีหะดีษที่ว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนั่นแหละคือกิบละห์แล้วซอฮาฮุตติรมิซีนะครับบันทึกโดยติรมิซีวะรุยะอันวาฮิดิน วะรุยะอันฆอยริวาฮิดินมินัสซอฮาบะห์นะครับ และ สิ่งดังกล่าวนี้ถูกรายงานสืบทอดมาจาก ซอฮาบะห์มากกว่าหนึ่งคนนะครับ วะฮาซาบินนิสบะลิอะฮลิลมะดีนะติวะมาวาฟะกอกิบละตะฮามิมมาซามะตะฮาและที่กล่าวมานี้เนี่ย ในกรณีของ ชาวเมืองมะดีนะห์นะครับและก็เมืองไหนที่มันนะครับ อยู่ใน อะไรครับ และเมืองไหนที่อะไรครับ ที่ ทิศกิบละห์ของเขานั้น อยู่แนวเดียวกับมะดีนะห์นะ วะลิซาอิริลบุลดานิมิสลุซาลิกและส่วนหัวเมืองอื่นๆก็ ใช้อะไรครับ ใช้รูปแบบเดียวกันนี้นะครับ ฟัลลซีฟิลมัชริกีมัซลันตะกูนุกิบละตุฮุบัยนัลญะนูบิวัชชิมาล เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในทางทิศตะวันออกเนี่ย ตัวอย่างนะครับตัวอย่างคนที่อยู่ในทางทิศตะวันออกเนี่ยกิบละห์ของเขาก็คือระหว่างทิศเหนือขอโทษระหว่างทิศใต้กับทิศเหนือนะบัยนัลญะนูบิวัชชิมาล วัลลซีฟิลมักริบิกะซาลิกและคนที่อยู่ในทาง ทิศตะวันตกก็เช่นเดียวกันนะ ผมอธิบายมายืดยาวเนี่ยไม่รู้พี่น้องเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่าผมจำเหตุการณ์นี้ได้ดีอย่างหนึ่งนะที่ผมเน้นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสมัยที่ผมเรียนเนี่ยมีรุ่นน้องผมที่เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ที่ ที่ที่มะดีนะห์เนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องผมสองปีนะครับเป็นรุ่นน้องที่ ที่สนิทชิดเชื้อกันเพราะว่ามาจากสถาบันเดียวกันก็คือมาจากเชียงใหม่ด้วยกัน เรียนอัตตักวานะครับ เขา เขาผมเป็นรุ่นพี่เขาแล้วพอเขาเรียนถึงตรงนี้เนี่ยนะ เขาก็มาถามนะครับ ถามว่าเอ๊ะ มันแตกต่างกันยังไงสองประโยคระหว่างคำว่า ไอนุลกะบะกับจิฮะตุลกะบะ ประโยคแรกก็คือบอกว่าอะไรครับต้องหันสู่ตัวของตัวอาคารกะบะนะส่วนประโยคที่สองบอกว่า หันสู่ทิศของกะบะเขาอ่านแล้วมึนเนี่ยนะ ไม่เข้าใจเลยนะผมก็เลยวาดนะ วาดภาพให้เขาเลยตีเส้นตีเส้นให้เขาเลยนะ พอตีเส้นปุ๊บเนี่ย มันจะ เข้าใจชัดเจนก็คือเวลาเราตีเส้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องตีอะไรครับ ตีอ้อม ตีล้อมถ้าหากว่าเป็นไอนุลกาบะห์คือตัวอาคารกาบะห์เนี่ยเราก็ต้องตีเส้นล้อมอาคารกาบะห์เลยนะครับก็คือเหมือนนะครับวงกลมนะครับล้อมกาบะห์ไว้เลยโดยที่แต่ละคนก็จะหันหน้าเข้าสู่กาบะห์นะครับ แต่ในขณะที่จิฮะตุลกาบะห์ทิศของกาบะห์เนี่ยเราก็ตีอะไรครับคนที่อยู่ไกลแล้วมองไม่เห็นกาบะห์เนี่ยอย่างเช่นคนที่อยู่เมืองอื่นเนี่ยเราก็ตีอะไรครับเราก็เขียนวาดกาบะห์สี่เหลี่ยมแล้วเราก็เขียนเขียนอะไรครับเส้นตรงเนี่ยณทิศใดทิศหนึ่งหรือทุกทิศเลยก็แล้วแต่นะสมมุติเราเขียนเส้นตรงทิศใดทิศหนึ่งแล้วก็ข้างหน้าเราเป็นเป็นกาบะห์นะครับ ไอคนที่อยู่ ตรงกับรูปกาบะห์เนี่ยก็จะอะไรครับก็จะหันตรงกาบะห์แต่พอถัดออกไปซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่หันตรงตัวของกาบะห์นะแต่ว่ามันจะหันอะไรครับ หันไปตรงทิศที่กาบะห์ตั้งอยู่โดยที่ คนที่หันคนที่อยู่แถวด้านขวามือนะครับ ก็จะอะไรครับข้างซ้ายนะก็จะหันไปทาง ข้างซ้ายก็จะเอียงไปทางกาบะห์ส่วนคนที่อยู่ซ้ายมือข้างขวาของเขาก็จะ เอียงไปทาง กาบะห์เพราะฉะนั้นใบหน้าของเขาเนี่ยอาจจะไม่หันตรงกาบะห์นะแต่อาจหันไปตรงทิศเดียวกับที่กาบะห์อยู่อันนี้ต้องการต้องต้องอาศัยการวาดนะพอผมวาดให้เขาปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเขาร้องอ๋อทันทีเลยนะแสดงว่าเข้าใจนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างคนอยู่ใกล้กับคนอยู่ไกลนะคนอยู่ใกล้นั้น ให้หันไปที่ไอนุลกะบะห์ก็คือตัวอาคารกะบะห์เลยนะครับ ซึ่งภาษาอาหรับใช้คำว่าไอนุลกะบะห์หรือว่านัฟซุลกะบะห์อะไรก็แล้วแต่นะแปลว่าหันสู่ตัวอาคารกะบะห์นะครับทันทีตรงๆนะครับแต่คนที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยนะครับ ให้อะไรครับ ให้หันไปทางทิศญิฮะตุลกะบะห์ทิศของกะบะห์เพราะฉะนั้นอาจจะอะไรครับ เอียงซ้ายไปบ้างเอียงขวาไปบ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าการละหมาดนั้นใช้ได้นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ ต่อไป <coughs> ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับ <coughs> ฟะลาตะซิฮุสศอลาตุบิดูนิสติกบาลิลกิบละห์นะครับเพราะฉะนั้นการละหมาดนั้น การละหมาดโดยไม่ได้ หันหน้าสู่กิบละห์นั้นถือว่าใช้ไม่ได้ หรือเกาลีฮิตาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะฮัยซุมากุนตุมฟะวัลลูวูจูฮะกุมชะตเราะห์และไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณ แห่งหนตำบลใดก็ตามนะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามนะครับ ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงผินใบหน้าของพวกท่านสู่ สถานที่นั้นก็คือสู่มัสยิดิลฮารอมนะครับ ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไอฟีบัรรินเอาจาวินเอาบะฮรินเอามัชริกินเอามักริบ หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน บัรนะอยู่บนบก เอาเจาวินอยู่บนอากาศ เอาบะฮรินหรืออยู่ในทะเลนะครับ เอามัชริกินหรืออยู่ในทางทิศตะวันออกเอามักริบินหรืออยู่ทางทิศตะวันตกก็คืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่บนบกอยู่บนอยู่ในน้ำอยู่บนอากาศอยู่ในทะเล อยู่ในทางทิศตะวัน ตกทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องหันหน้าสู่ทางกิบละห์ทั้งหมดนะครับ อิลลัลอาจิซะอานิสติกบาลิลกิบละห์นอกจาก กรณีของคนที่ ไม่สามารถที่จะหันหน้าสู่ทางกิบละห์ได้ กัลมารบูติเช่นคนที่ถูกมัด อาวิลมัสลูบิ ลิฆอยริลกิบละห์ อิซาอิซากานะ มูซะกันลายักดิรุอะลัยนะ เช่นคนที่ถูกผูกหรือถูกตรึงนะมัสลูบถูกตรึงเหมือนกับถูกตรึงไม้กางเขนนะครับเช่นคนที่ถูกผูกหรือถูกตรึงนะ ไปในทางทิศที่ไม่ใช่กิบละห์แล้วก็เขาถูกตรึงแน่นจนไม่สามารถ ที่จะ ขยับเขยื้อนได้นะครับ ฟะอินนะฮูยุศ็อลลีฮะซะบัสติฏออะติเพราะฉะนั้นคนเช่นนี้เนี่ยให้เขาละหมาดนะ ตาม สภาพของเขานะละหมาดตามสภาพที่เขาเป็นอยู่นะ วะลาลัมยัสตักบิลิลกิบละห์ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้หันหน้าสู่กิบละห์ก็ตามนะครับลิอันนะฮาซะชรต ยัสกุตุอันฮุลิลอาจซิบิอิจมาอิอะฮลิลอิลม์เพราะว่าเงื่อนไขข้อนี้นะก็คือเงื่อนไขข้อที่สี่ที่บอกว่า จำเป็นจะต้องหันสู่กิบละห์เนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าเงื่อนไขข้อนี้เนี่ยจะตกไปโดยปริยายสำหรับคนที่ไร้ความสามารถนี่เป็น เอกฉันท์ของบรรดาผู้รู้ วะกะซาฟีฮาลิชติดาดิลฮารบแล้วก็เช่นเดียวกันในขณะที่ ศึกสงครามนั้นกำลัง นะครับ ติดพันอยู่นะครับ กำลังรุนแรงนะครับ วัลฮาริบิมินไซลินเอานารินเอาซะบุอินเอาอดูวินหรือเช่น คนที่หนีจากไซลินหนีจากน้ำอะไรครับ น้ำหลากนะน้ำที่มันท่วมแล้วก็ พัดมาอย่างรุนแรงนะครับ สึนามิอย่างเงี้ยนะครับ หรือนารินหรือว่าหนีไฟนะครับ เอาซะบุอินหรือหนีสัตว์ดุร้ายเอาอดูวินหรือหนีศัตรู นะ วัลมารีดิลลซีลายัสตตีอุสติกบาลัลกิบละห์แล้วก็เช่น เช่นเดียวกันคนป่วยที่ไม่สามารถที่จะหันหน้าสู่กิบละห์ได้นะครับ ฟะกุลลุฮาอุลายุศ็อลลูนะอะลาฮะซะบิฮาลิฮิม พวกเขาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ ให้ละหมาดตามสภาพความเป็นจริงของพวกเขา วะเลาอิลาฆอยริลกิบละห์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หันสู่กิบละห์ก็ตาม วะตะซิฮุศอลาตุฮุมและการละหมาดของเขาก็ถือว่าใช้ได้ ลิฮันลิอันนะฮูชัรตุนอูจิซะอันฮุเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เขา ไร้ความสามารถ ฟะซะกอตอดังนั้นเงื่อนไขนั้นก็ตกไปโดยปริยาย กอละตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงมีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่าที่สามารถที่จะทำได้ซูเราะห์อัตตะกอบุนอายะห์ที่สิบหก วะกอละนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า วะอิซาอะมัรตุกุมบิอัมรินฟะตูมินฮุมัสตะตอตุมและเมื่อฉันสั่งใช้พวกท่านด้วยกับคำสั่งใช้อย่างหนึ่งอย่างใดดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจง นำมาซึ่งคำสั่งนั้นเท่าที่สามารถจะทำได้นะครับก็คือจงสนองตอบคำสั่งนั้น เท่าที่สามารถจะทำได้นะ วะวะรดะฟิลหะดีษลมุตตะฟักอะลัยฮิอันนะฮุมอินดะชติดาดิลคอฟิยุศ็อลลูนะมุสตักบิลิลกิบละติวะฆอยรมุสตักบิลีฮาแล้วก็มีปรากฏหลักฐานในหะดีษที่เป็นหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยฮินะครับ ว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็คือบรรดาซอฮาบะห์นั้นนะครับ ขณะที่กำลังกลัวอย่างรุนแรง ก็คือขณะที่สงครามติดพันนะครับ พวกเขาจะละหมาดโดยหันหน้าไปทางกิบละห์แล้วก็ไม่หันหน้าไปทางกิบละห์นะก็คือมีทั้งหันไม่หันนะครับ วะยุสตะดัลลุอะลัลกิบละติบิอัชยาอะกะซีเราะห์ นะเขาบอกว่าแล้วก็ เราสามารถที่จะ หานะ เครื่องหมายที่บ่งบอกถึงกิบละห์ได้ด้วยกับ หลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยกันก็คือมีปัจจัยหลายอย่างที่จะเอามาเป็นเครื่องชี้กิบละห์ได้นะบ่งบ่งบอกว่า กิบละห์อยู่ตรงไหนได้นะมินฮาเช่น อัลอิคบาร์ เช่นการบอกเล่าก็คือมีคนบอกเล่าเราหรืออย่างเช่นเราเป็นคนแปลกหน้าไป เราก็ไปถามคนท้องที่ที่เราเชื่อถือมั่นใจนะ แล้วเขาบอกเล่าเราก็โอเคเราก็ปฏิบัติตามนั้น ฟะอิซาอัคบะเราะฮุบิลกิบละติมุกัลละฟุนซิกะตุนอัดลุนอามิละบิคอบะรินะ ดังนั้นเมื่อ มีคนมุกัลลัฟนะครับ ที่เป็นอะไรครับ คนมุกัลลัฟก็คือคนบรรลุศาสนานะแล้วก็มีสติสัมปชัญญะ เมื่อคนมีมีคนที่เป็นมุกัลลัฟแล้วก็ซิกอตุนเป็นคนที่เชื่อถือได้และก็อัดลุนเป็นคนที่อะไรครับ เป็นคนที่มีอัดลุนก็คือ มี เป็นคนที่มีความเที่ยงตรงนะครับ เป็นคนที่มีความ ดีงามนะครับมีจริยธรรมนะครับไม่ใช่คนที่วอกแวกลอกแหลกนะครับ ถ้าเป็นคนซิกอฮ์เชื่อถือได้กับอาดลุนเนี่ยนะคนที่มีความ มีจริยธรรมเนี่ยนะมามาบอกกับเรานะครับ อามิลาบิคาบาริก็ให้เขาปฏิบัติตามคำบอกเล่าของคนคนนั้น วะอิซากานัลมุคบิรุ อิซากานัลมุคบิรุมุตยักกินัน อัลกิบละถ้าหากว่าคนที่บอกนั้นเป็นคนที่แน่ใจ นะ ในกิบละนั้นก็คือเป็นคนที่แน่ใจนะ ในกิบละ วะกะซาอิซาวะญะดะมะฮารีบะอิสลามียะแล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเขา พบว่ามันมี มิหรอบ ของ ชาวอิสลามนะ ก็คือใน บางที่หรือในหลายที่ในหลายๆที่นะครับสร้างมัสยิดก็ทำมิหรอบพอเราเข้าไปปุ๊บเราเห็นมิหรอบเราก็รู้เลยว่าอ๋อกิบละหันไปทางนี้นะครับ อามิลาบิฮาก็ให้เขาปฏิบัติตามนั้น วัสตุดิลลาบิฮาอะลัลกิบละแล้วก็ใช้ มิหรอบนั้น เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องชี้กิบละ لأن دوام التوجه إلى جهة تلك المحاريب يدل على صحة اتجاهها เพราะว่าการที่หันหน้าสู่ทิศที่มีมิหรอบเหล่านั้นอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั้นย่อมบ่งบอกถึงทิศทางที่ถูกต้องของกิบละห์ วะกะซายุสตะดัลลุอะลัลกิบละติบินนุญูม แล้วก็เช่นเดียวกันอาจจะ หา สัญญาณบ่งชี้กิบละห์ได้ด้วยกับ ดวงดาวต่างๆกอลอัลลอฮุตะอาลาพระองค์อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า วะบินนัจมิฮุมยะฮตะดูน แล้วก็ด้วยกับดวงดาวพวกเขาใช้ นำทาง อันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับ การหันหน้าสู่กิบละห์นะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เกี่ยวกับการหันหน้าสู่กิบละห์ก็คือการที่จะทำยังไงที่จะ บ่งชี้ว่าตรงจุดไหนคือกิบละห์ แน่นอนถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไปจากท้องที่อื่นแล้วก็สอบแสวงหาแล้วก็สอบถามเอานะครับ แต่สำหรับคนที่ เอ่อและสำหรับคนที่ดูดาวเป็นนะครับ ดูดาวดูเดือนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงดูฤกษ์ดูฤกษ์ดูยามดูชะตาราศีนะครับแต่ว่า ดูดาว เป็นการดูที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะที่ดูเพื่อที่ใช้บ่งชี้นะครับ ว่ากิบลานั้นอยู่ทางไหนนะครับซึ่งคนสมัยโบราณที่ ต้องเอ่อ อาชีพการงานของเขาหรือว่าชีวิตประจำวันของเขาบางอาชีพนั้นนะครับอย่างเช่นคนที่อยู่ในป่า ในเขาหรือคนที่ชาวประมงที่อยู่กับทะเลนะซึ่งบางคนเนี่ยไม่ได้มีความรู้ ไม่มีการศึกษาอะไรมากมายเลยนะครับบางคนเนี่ยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าออกทะเลแล้วไม่หลงเพราะว่าเขาถูกสอนมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นในขณะที่คนมีการศึกษาบางทีจบปริญญาตรีปริญญาโทเข้าป่าไปหลงเลยนะครับหรือลงทะเลไปหลงเลยกลับไม่ถูกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้นะ กันมาในเรื่องของภูมิศาสตร์ ด้วยกับการเรียนรู้ที่มันเป็นภาคปฏิบัติลงสนามปฏิบัติกันจริงๆบางทีเราก็ เรียนเพื่อให้สอบผ่านไปวันไปในแต่ละครั้งหนึ่งเราก็อาจจะไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นในในการที่จะถ้าหรือได้ในกรณีของการก่อสร้างมัสยิดเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ก็สะดวกนะครับเราก็สามารถที่จะ เสาะแสวงหา บรรดานักดาราศาสตร์หรือคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของของดาราศาสตร์มาเป็นคนกำหนดทิศกิบละให้กับเรานะครับว่ากิบละที่ถูกต้องนั้น มันควรที่จะไปในทิศทางไหนนะเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดในภายหลังนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย บางที่เนี่ยผมดูแล้วเป็นมันเป็นเรื่องที่ มันอีหลักอีเหลือเหลือเกินครับเพราะว่าสร้างมัสยิดไปโดยที่ไม่ได้มีการ ให้คนมาตรวจสอบ ไม่ให้คนมาดูนะทิศของกิบละก่อนก็สร้างโดย กะกะกันไปนะครับโดยคนคนที่สร้างแต่ละคนก็ไม่รู้นะคณะกรรมการมัสยิดอะไรต่างๆก็ไม่มีความรู้ก็คิดว่าเออ มันมันน่าจะเป็นไปในทิศทางนี้นะครับ แต่พอมีคนรู้มาแย้งจริงๆนะครับเฮ้ยทิศกิบละนี่มันไม่ตรงนี่นะครับ มันไม่มันไม่ใช่อย่างนี้มันต้องหันไปอีกมุมนึง ก็กลายเป็นว่าอะไรครับตัวอาคารไปทิศหนึ่งแล้วก็ต้องมาตีเส้นนะครับ ไปอีกทิศหนึ่งนะซึ่งมันดูอีหลักอีเหลือมันดูมันดูลักหลั่นยังไงชอบกลนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกิบละนะครับนอกเหนือจากการที่เรารู้ว่าการ หันไปทางกิบละจำเป็นแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องรู้ถึงวิธีการ หากิบละด้วยนะครับว่าวิธีการหากิบละนั้นเข้าหากันยังไงวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือสอบถามหาผู้ที่มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จบกันมานะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ สี่เรื่องแล้วนะครับก็คือเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนะครับ ของ ชูรูตนะครับ ชูรูตของ การละหมาดเงื่อนไขข้อแรกเลยก็คือ เข้าเวลานะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้จำเงื่อนไขข้อแรกก็คือเข้าเวลานะ เงื่อนไขข้อที่สองก็คือ ปกปิดเอาเราะห์ เงื่อนไขข้อที่สามก็คืออะไรครับปราศจาก นะยิสปราศจากสิ่งที่เป็น นะยิสนะครับแล้วก็เงื่อนไขข้อที่สี่ก็คือ เรื่องของ กิบละห์ว่าการละหมาดนั้นจะต้องหันหน้าไปทางกิบละห์นะครับแล้วก็วิธีการหันหน้าไปทางกิบละห์นะครับ ก็ ให้ดูตามสภาพของผู้ที่ละหมาดนะว่าถ้าหากว่า ผู้ที่ละหมาดนั้น อยู่ต่อหน้ากิบละห์อยู่ใกล้ๆกิบละห์ต่อหน้ากิบละห์แล้วก็มองเห็นกิบละห์นะครับก็ให้หันทั้งตัวของเขานะ ทั้งตัวของเขาเนี่ยหันสู่กิบละห์เลยนะ แต่ถ้าหากว่าอยู่ไกลนะครับ คนละบ้านคนละเมือง ก็ให้หันไปทางทิศที่มีกิบละห์ตั้งอยู่ซึ่งเราก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่าหันโดยหันตัวเข้าสู่กิบละห์นั้นหันหาตัวกิบละห์อาคารกิบละห์ หมายความว่าอย่างไงแล้วก็หันหาทิศที่สู่กิบละห์นั้นหมายความว่าอย่างไงนะครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์